สวัสดีป่าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป่าลุง โซะ สวัสดีพ่อแม่ลูกหล่ะ
สวัสดีพ่อแม่แม่ลูก
สวัสดีพ่อแม่
ถือหมากแตงอีก
สวัสดีพ่อแม่
นั่น
สวัสดีป่าลุง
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 กินข้าวเที่ยง
เด้อ
ฮะ ตำเมี่ยงแล้วก็ปิ้งนก
ปิ้งปลา
ปิ้งนกกระทา แล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาแห้ง ปิ้งปลาหวาน แซบๆ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ตำเมี่ยงเด้อบัดนี้ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงยุบอันหมากถั่วแฮ
หมากถั่วแฮยุบตำ แตงตำเมี่ยง
กินตำเมี่ยงนำกัน กินข้าวเที่ยงนำกัน มีตำเมี่ยงมื้อนี้ โอ้
มาเด้อ ตำเมี่ยงเด้อ มาเข้ามา
โซ่ก็ได้พุ้นน่ะ อาเต้าโซ่นี่ แซ่บบ่โซ่
น้ำหลานบ่
โซ่ แซ่บบ่โซ่ สวัสดีป้าลุงอีกเทื่อหนึ่ง อาหารเฮา ปิ้งนกกระทา เฮากินเทื่อหนึ่ง ปิ้งนกกระทา
เกิดน้ำยา
มันบ่เป็นนกกระทากะ บ่เห็นมันบ่
แซ่บ ตำเมี่ยง
ไปเก็บหยังอะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินเมี่ยงนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้นี่
โคโน
น้องชู แซ่บแซ่บ
ยัดโคโนนี่
จักแจ่วยัง
เป็นหยังกับหยัง
กินข้าว กินข้าว
ปิ้งปลาหวาน ปิ้งปลาหวาน
นี่กันซ่อมบัด
ปลาหมึกแห้ง
มึงสิลมป่องเช้า
ปิ้งนกกาได้
มันยังบ่
มื้อวันศีลกินเจมื้อ
เกี่ยวปลาใหม่ไว้เนี่ยเกี่ยว
น่ะ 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 จักดำจักขาวเฮ้ย
นั่งปลาแขว
พุ่นในสั่งลุงพรเขาก็ตอบไปแล้ว
ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงข้าวแขว
ไปตัดไม้ใส่มันหยุดแขว
หมดยึดมาหน้านี่ บวงเลยแล้ว
ใส่ละอันนี้ ท่านได้กินข้าวแล้วนะ
ยุบหรือไล่ออกได้หนองด้วยเดียวหนึ่งมันบ่พออิ่ม
ได้เลย เบิดบ่ทัน
กินหยัง
ลุง
กินเมี่ยง
นี่ไปบังป่าแล้วบัด
กินเมี่ยงกินเมี่ยง
ก็เต็ม จานจันผ่านเลยกินเบิดบ่เด้
มัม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  อืมอืม มัมมัม
ท้อง เป็ดมา
จบแล้ว กินเมี่ยงกินเมี่ยง
นี่ก็ไปก็
พอแล้วเบา
ท้องกับปะเกต
ท้องบ่ผู้จอยนี่
หือ
ที่จอย
บ่กินบ่ป้า
บ่ อีส่วน
อืม
ๆ
คนใส่
แล้วก่อน
อืม
ตาโค
อืม
อืม อย่าอมนะลูกอย่าอมนะเดี๋ยวนะ
ทำแล้ว ทำมัมมัม
เงินประกันภัยตัวไปส่งเองบ่
เอาป้อนนะ
อืม ฝากเก็บทานนำบ่ปอนเลย
งำน่ะ งำน่ะ
เขาก็ผัก
เอาไว้
เขาที่ท่านน้ำศูนย์แต่เจ้า
มันตัดผมให้มันโซ่
น้ำมัน
เป็นศูนย์
ในล่า
ไปหัวโหลดเลยนะโซ่เนาะ
เอาโปรสิพะก็เบิ่งฝากครับ
ผมยาวเลยหยอด น้อย แต่ผมออก
ที่ว่าสิไปไปมาซอย
น่ะ อืมอืม น่ะ นี่จะกินอันใด
ไปก็ได้
อยาก
เขาอะ
อันนี้ลูกนี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่ของจัน นี่นี่ นี่
อืม
ช่องมึงยังบ่
จะเอ๋
ป่าไม้เขาที่สั่งเลยวงมันบ่ได้มันอยู่ในแม่ป่า
อืมจะเอ๋นี่มาแก้เนี่ย
มันโตเบิดบ้านมันโตเลยแหละ
ก็ให้ยัง
ไปจอดเลยลูก ไปจอดจะได้ไง
นักษาแล้วก็หยุดเปียกอะไรไว้ที่โตก็ยังษา
ตำเหนียวยังเต็ม
มันผ่านมันผักมาก่อนเรานะแต่มันเราหยุดเวียก
ยังเต็มจานอยู่
มาตั้มเพื่อ ซุ่มแม่แม่เนี่ย ตั้มแม่แม่มาเอา
บ่ยัง
ไม่อ่อนเด้อ ยังประแดก
มันบ่มี บ่มีถ้าไป
เพราะว่า
ก็เห็นแต่เป็นแล้วแต่
มันในของมือเข้มเนาะ
แต่มันเลย
เข้มบ่
มันเข้มโพดบ่
ของมือเข้มแล้วเนาะจ้า
ตัวนี้มัน
อืม
ตัวมันบ่แล้วตัวได้ซะตัวมันคดีนะ
บอกให้มันเป็นยังไงเออลูกหลานคนคำอีกเนี่ยเออ
ตัวให้เข้มกูก็สิไปเอาอยู่ไสมา
เออ
เอาจ้าจ้า
เดี๋ยวบ่อยากไป
จ้าจ้าจ้า
อยู่จะให้
ใต้บ่ผมเหรอ
บ่ยากแล้ว
ตั้ม
ใต้บ่ผมน่ะ
มันชิ้นก่อน
หาคนเห็ดมีแต่ศูนย์เบิด
สุดนะขาวขากะลิ
บ่ยากซื้อเพื่อ
อืม เรื่องชิ้นจากไปหาลูกหน่อยหน่อยต้านหา
คือบ่แล้วหมอมักง่ายโพด ปกติเฮ็ดเวียกจนต้องโทรศึกษากับหน่วยงานเขา
สุดงามแท้โซอื้อหือ
เขาว่าบ่มีก็บ่มี
อืม
เขามาเอาข้อมูลนำบ่มัน
ปิ้งนกกระทาบ่ทันได้ไหม
ทางในบ้านบ่อยู่
ที่ยังนะ อ๋อนั่นคือ
บ่แล้วคนเซ็นแล้วก็ได้ดอก
เอามา มาอีก
แต่คนบ่อยู่กับเฮา
ไอ้ตำเหมียงนะยังบ่หลาย
โอ้ยกินข้าวนี่เขา ก็ไปพังหลัก
หน่อยกินนะ
เปียก เขาขุดทางใต้
เบิ่งโชคเป็นห่วง
กันจะบ่หยัก
ที่แล้วแล้ว
คู่แจ้ง
ทั้งก็คนสิแล้วแล้ว
ก็หยักแล้ว
น้องอ้อยเป็นห่วงยาคาคอ
บ่หยักไม่สิคืน
พักก่อนเลยลูก
แต่ว่าบ่ทันได้พังหลักกันนะ
เยอะ บ่กินกันยา มา
เบิ่งน้องให้ครับ
ลูก มาทำไม
ก็อ่อนก็มี
เดี๋ยวให้หน้าคือมันก็บ่นั่นบ่ฟัง บ่เป็นนี่บ่
บ่เป็นในเฮือแล้วมันเป็นแต่วางกลางไปจุดไปจุดไปนะ แถววางกลางแถวคันแถวไปเกาะไป
โจ้กินหมักแตง
แต่แล้วมันจะน้ำคลองแหละน้ำละแมว
แซ่บบ่
กินข้าวแก่น้ำมา
แซ่บบ่
น้ำคลองบ่
มันก็มันจะน้ำคลองกับน้ำเด็ดแมวเลยมั้ง เก่าอย่างเดียว
ที่เขาทั้งเอาไว้ทั้งหลังเลยค่ะ
น้ำคลองเห็ดผ่านของงามมาลูก
มันตกมาพี่ตกมานี่
เขาว่างามน้ำคลองงามกล้าเพาะ
น้องอ้อยบ่จักแม่ว่าบ่ลูกมักตัวแห่ก็ซื่อๆจางๆ มักตัวแห่เข้มก็บ่มีแม่
เขาจะเอาพื้นมา
ฮะ
ว่าเขาพ่อแล้วก็ป้าให้เขาเอาพื้นมา
ตัวแห่เข้มก็สิไปหามาปลูกตั้งเกลืออยู่ดอก
ไอ้เรื่องจะเมาเขาเอาเลย
ต้องได้แต่อันนี้จะบ่อยากเรื่องเงินบ่
เริ่มจะเมาไผก็สี่คน
ละพร
ก็
กับลูกเคยตอง
อืม
นี่
อุ้ยเฮ็ดหยังอะนะฮะ
มันมีตู้
หลายได้คืน
น้ำละ
ลายก็ได้มัน เนาะ ข้อนแก่มันก็ยาแต่ว่าไหนคน
ตอน หน้านี่มันห้างของวงนะ ของแดน มันอยู่วัง
ดื้อบ่เนี่ย
กลางของ
อืม แย่
ดอนหัวเทียงมันน่ะต่อกันกับสันติฮะ
ปินหลังอยู่
พวก เจ้าเอื้อมันก็ เอ๊ะ มันหาได้ยาวเลย เจาะมันทางเด้ ออกไปทางเขา ขายเฮาใช้ไว้เลยตัวนั้น โตจะมาสาวหน้าบ่ได้ดอก ตัวนี้นะ แล้วบอกหมอให้ถามกันกับลูกกับเมีย หมอน่ะอยากขาย
เมียบ่ขาย
ก็แล้ว ตัวนี้นะ เฮาบ่ฮู้นำ
เฮาฟังเนี่ยนะ เฮาก็แปลงฟังว่า
โอ้ย ป้า
บ่ขายบ่เป็นหยัง
กินคำใหญ่ไหมลูก
เมียบ่ขายมันก็เบิด ขายมันก็เบิด
ซ้ำกับคำของมันเลยเด่น
สิไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันไปอันนั้นน่ะ
แม่ป้อนคือบ่กิน ฮะ แม่ป้อนคืออมไว้ อ้าว ไปกินข้าวแม่
นมกินแห่
อาจจะวิ่งมา
แต่ถ้าหมอขายให้ เฮาจะเปิดทางมาเลยนะ
แต่บ้านเขาซื้อมา
มันยาวส่ำเขาเฮือนมาขาย ยาวไปดอก เขายังเสียคนมา มันแดนมัน
โจ้ บ๊ายบายลูก มาในน้องมิตรก็จะขอลาละปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องมิตรได้ปะลุง ช่วงนี้อันเฮียนบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดปะลุง
บ๊ายบาย
ได้บ่ได้